ถ้าท่านเคยเจอกล้องที่ติดรถบรรทุกแล้วใช้งานได้แค่ไม่เกินหนึ่งปีหรือปีครึ่งก็พังแล้วอยากให้ลองพิจารณา Mio ดูครับกล้องตัวนี้ทนมากนะครับแล้วก็รับประกันตัวกล้องถึงสามปี สวัสดีครับจาก Trucksolution นะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องรีวิวครับเป็นกล้องหน้าและกล้องบันทึกภายในรถนะครับไว้สำหรับดูคนขับเป็นรุ่นนี้ครับ Mio แปดสี่แปด นะครับอันนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับพร้อมกับ ตัวกล้อง i ยี่สิบ เดี๋ยวเราเปิดกล่องตัวนี้ให้ดูนะครับไว้อันนี้สำหรับการบันทึก ดูคนขับนะครับและ Mio ยังเหมาะกับการใช้รถบรรทุกเพราะว่าเขามีตัวสาย Smart Parking ครับตัวนี้ใช้ได้กับไฟ สิบสอง กับไฟ ยี่สิบสี่ ได้เลยนะครับแล้วก็ยังทำฟังก์ชันบันทึกขณะดับจอดรถได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดทีละกล่องกันครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง นะครับสำหรับตัว Mio รุ่น แปดสี่แปด ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าจากไต้หวันนะครับการรับประกันยาวนานถึงสามปีเลยครับ ถ้าท่านเคยเจอกล้องที่ติดรถบรรทุกแล้วใช้งานได้แค่ไม่เกินหนึ่งปีหรือปีครึ่งก็พังแล้วอยากให้ลองพิจารณา Mio ดูครับกล้องตัวนี้ทนมากนะครับแล้วก็รับประกันตัวกล้องถึงสามปีนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอเค พอเปิดกล่องเข้ามานะครับ อันนี้ ตัวนี้ครับเป็นกล้องที่ติดอยู่ด้านหน้านะครับการติดตั้งเนี่ยเราก็ติดแนบอยู่ตรงกระจกลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ตัวกล้องตัวนี้ก็ปรับมุมเลนส์ ได้นะครับ Material ของตัวกล้องสังเกตดูนะครับ Material เขาจะออกเป็น ดำ แมตต์ด้านๆหน่อยนะครับดูดีดูสวยเลยครับด้านล่างนะครับตรงนี้ด้านหน้ามีเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับเป็นขนาด สองจุดเจ็ด นิ้วนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับถ้าติดในพวกรถกลุ่มรถบรรทุกอ่าตัวนี้ก็สามารถให้คนขับเห็นได้เลยว่ามันมีการอัดภาพอยู่นะมีการ control มีปุ่มทั้งหมดอยู่ประมาณสี่ปุ่มอยู่ด้านล่างในการ control นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแท่นติดตั้งเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอันนี้เป็นเลนส์ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดของกล้องตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ข้างในกล่องนะครับอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแท่นยึดกับกาว สาม เอ็ม รถบรรทุกไม่ต้องห่วงเลยครับเราติดยึดแน่นเป็นกาวติดกระจกไว้เลย นะครับถ้าท่านเคยซื้อกล้องติดรถยนต์ที่เป็นแบบจุ๊บยาง ติดในรถบรรทุกที่มันมีการสั่นสะเทือนสูงๆนะครับรับรองครับ ตกทุกอันนะครับไม่ต้องห่วงครับใช้ไม่เกินสองเดือนตกแล้วครับตกแล้วพังเลยสำหรับของ Mio เราติดเป็นกาว สาม เอ็ม ยึดตายไว้เลยอยู่ที่กระจกนะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับ อ่าถัดมานะครับจะเป็นที่จุดบุหรี่นะครับเราเสียบแบบจุดบุหรี่แต่ของเราการติดตั้งของเราไม่ได้ติดตั้งจุดบุหรี่ครับเราจะซ่อนเป็นกล่องฟิวส์และถ้าต่อผ่านตัวสาย Smart Parking ตัวนี้มันจะซ่อนเข้าเป็นฟิวส์ tap คนขับไม่สามารถดึงเปิดปิดกล้องเองผ่านตัว ช่องต่อ จุดบุหรี่นี้ได้นะครับจะต้องถอดจากกล่องฟิวส์ซึ่งปกติไม่มีใครทำอยู่แล้วนะครับอ่าถัดมาจะเป็นคู่มือครับคู่มือการใช้งานนะครับมีภาษาไทย แปลเป็นภาษาไทยให้อ่านได้ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นตัวกล้องก่อนนะครับ ส่วนกล้องตัวนี้นะครับมี memory ตัวแถมนะครับ แถมให้เป็น memory ขนาดเนี่ยครับ สามสิบสองจิกแถมให้นะครับแต่ตัวนี้ความพิเศษของมันคือมันสามารถเพิ่ม memory สูงสุดได้ถึงสองร้อยห้าสิบหกเลยเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลง detail ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าอันนี้เป็น memory นะครับ ถัดมานะครับเป็นกล้องตัว i ยี่สิบ นะครับตัวนี้มีความพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ ขออนุญาตแกะนิดนึงอ่านี่ครับอันนี้เป็นกล้อง i ยี่สิบ อันนี้ไว้สำหรับการดูดูคนขับโดยเฉพาะเลยครับมีฐานตัวตัวฐานแถมให้อีกหนึ่งอัน ไว้สำหรับการพิจารณาในการติดตั้งตำแหน่งต่างๆนะครับก็ติดได้แต่หลายตำแหน่งครับเดี๋ยวเราลงมาลง detail กัน อันนี้เป็นสายต่อเชื่อม ไปที่กล้องด้านหน้านะครับพูดง่ายๆว่ากล้องทั้งสองตัวนี้นะครับกล้องสองตัวนี้จะถูกเมมเข้าไปใน เอส ดี card ตัวนี้อันเดียวกันนะครับในเวลาเดียวกันพร้อมกันเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นสายบันทึกขณะจอดรถนะครับอันนี้เป็นสาย สำหรับบันทึกเวลาดับจอดรถ นะครับอันนี้การต่อติดตั้งนะครับติดตั้งเข้าไปเป็นฟิวส์ tap ไปเลยเข้าไปในกล่องฟิวส์ ขออนุญาตแกะออกมานิดนึงนะครับ อันนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับ มี dip switch นะครับซึ่งช่างจะรู้วิธีการ dip อยู่นะครับอันนี้ไว้สำหรับต่อสำหรับรถที่มันมีเป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับและทำให้รถเนี่ยเวลาเราดับ มันสามารถบันทึกได้ขณะดับจอดรถด้วยนะครับอ่ะอันนี้เป็นอุปกรณ์หลักๆทั้งสามตัวนะครับมีกล้องด้านหน้านะครับมีกล้องด้านใน แล้วก็มีสายบันทึกขณะดับจอดรถนะครับเดี๋ยวเราลงมาลง detail กันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามาลง detail ของอุปกรณ์ทีละตัวนะครับ อันนี้เป็นกล้อง Mio รุ่น แปดสี่แปด นะครับ เป็นตัวนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับ ติดไว้อยู่ตรงกระจกด้านหน้านะครับ การยึดติดตั้งนะครับ ก็ท่านก็นำตัวนี้ครับ ยึดเข้ากับฐานนะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นแบบคลิปล็อก ติดเข้าไปกับฐานตรงกระจก ยึดติดตายไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีมุมกล้องปรับได้นะครับ รถบรรทุกนะครับ เราก็ปรับได้นะครับ ติดตรงนี้แล้วก็ปรับมุมได้เลย รถเก๋งก็นำกล้องรุ่นนี้ไปติดตั้งได้เหมือนกัน คุณสมบัติของของกล่องกล้องตัวด้านหน้านี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก่อนเลนส์ด้านหน้า เลนส์ด้านหน้าเป็นเลนส์ Sony Starvis ตัวใหม่นะครับ ความพิเศษของเลนส์ Sony Starvis คือภาพตอนกลางคืนเขาครับ จะเป็นภาพเลนส์ที่สว่างพิเศษ สว่างกว่าเลนส์ทั่วไป ค่อนข้างเยอะนะครับ สว่างกว่าเลนส์ Sony ทั่วไปด้วย แล้วก็สว่างกว่าเลนส์ CMOS ทั่วไปค่อนข้างเยอะนะครับ และคุณสมบัติที่สองนะครับเขาอัดเป็นแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ที่ หกสิบ เฟรม per second นะครับ ความพิเศษของ หกสิบ เฟรม per second คือกล้องทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยจะเป็นความละเอียดแค่ สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น หกสิบ เฟรม นั่นหมายถึงเวลาเราหยุดภาพ ท่านจะเห็นป้ายทะเบียนของรถที่ภาพชัดมากขึ้นนะครับ เพราะว่า frame rate ของเขาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปถึง สอง เท่านะครับ กล้องตัวนี้ มีปล่อยสัญญาณ WiFi ด้วยนะครับ ท่านสามารถต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่จำเป็นละต้องดึง เอส ดี card ออกมา ท่านต่อกับแอปสมาร์ทโฟน ดูข้อมูลย้อนหลังผ่านแอปในมือถือได้เลยนะครับ และยังรองรับเมมสูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก เมมก็อยู่ด้านข้างตัวนี้ครับ ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก แต่เมมที่เขาแถมตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ ถามว่าเมมเอ่อสามสิบสอง จิกนะครับ ถ้าเป็นกล้องด้านหน้ากับกล้องด้านในนะครับ สามารถอัดภาพได้นานแค่ไหนนะครับ โดยเฉลี่ยก็ประมาณไม่เกิน สี่ ชั่วโมง ก็จะมีการวนทับใหม่ นะครับ ถ้าท่านต้องการให้ความจุของเอ่อการอัดมากขึ้นท่านเพิ่มเมมครับเป็น สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยถ้าเป็นกล้องด้านหน้าด้านใน สามารถปรับความละเอียดได้สูงสุดถึง สองร้อย ชั่วโมงเลย ซึ่ง สองร้อย ชั่วโมงเนี่ยถ้าเฉลี่ยก็คือประมาณเกือบ ยี่สิบ วันในการขับนะครับ ถ้าท่านขับเวลา สิบ ชั่วโมง ก็สามารถอัดได้ถึงเกือบ ยี่สิบ วันเลยนะครับ แบบไม่วนทับ ไม่วน เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ลบทับไฟล์เก่านะครับ อันนี้คือความพิเศษของกล้องตัวนี้นะครับ เอ่อ อีกเรื่องหนึ่งเลนส์กว้างตัวนี้ครับ มันมีความกว้างของเลนส์ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา รูรับแสงที่เป็น เอฟ หนึ่งจุดหก ฉะนั้นภาพตอนคืนสว่างมาก และยังมีความพิเศษของกล้อง Mio นะครับ คือมีปุ่มตัวนี้ครับ ปุ่มสีส้มๆ ตรงนี้ ตรงปลายตรงนี้ครับ ถ้าท่านกดปุ่มนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ จะเข้าโหมดฟังก์ชันบันทึกขนาด ฉุกเฉิน ทันทีนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าสมมติท่านเกิดอุบัติเหตุหรือเจออุบัติเหตุอะไรขึ้นมากดปุ่มตรงนี้เลยครับ ไฟล์อุบัติเหตุก่อนท่านกดห้าวินาทีกับท่านกดอีกสิบห้าวินาทีจะเข้าไปอยู่ในเมมเป็นไฟล์ฉุกเฉินไม่ลบทับ นะครับถ้าคนขับเจออุบัติเหตุข้างหน้า รีบกดทันทีก่อนคนขับกดห้าวินาทีกับหลังคนกดอีกสิบห้าวินาทีจะถูกเมมไว้เป็นไฟล์ฉุกเฉินไม่ลบทับนะครับแล้วก็ยังรองรับ ตัวไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ สำหรับ Mio ทุกรุ่นนะครับมีความพิเศษไม่เหมือนกล้องทั่วไปคือมีกล้องตรวจจับความเร็วตำรวจด้วยนะครับมีการเตือนกล้องตำรวจสูงสุดถึงสี่ร้อยจุดเลยแล้วก็มีการอัปเดตให้นะครับเรื่อยๆนะครับ กล้องตำรวจเป็นยังไงท่านลองดูจากคลิปนี้ได้เลยครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นกล้องตัว Mio รุ่น แปดสี่แปด ซึ่งเป็นกล้องติดด้านหน้านะครับ อ่าก็ สวยงามครับดีไซน์นะครับถัดมาเป็นกล้องที่ติด ไว้ดูคนขับ นะครับอันนี้เป็นกล้องรุ่น ไอ ยี่สิบ นะครับความพิเศษของมันคือมันเป็นกล้องที่มีตัวไฟ ไอ อาร์ ด้วยครับตัวนี้ มีทั้งหมดหกจุดนะครับทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยภาพเนี่ยแม้แต่ห้องโดยสารที่มืดสนิทนะครับก็ยังมองเห็นได้ชัดนะครับลองดูภาพตัวอย่างจากตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนเลนส์นะครับเป็นเลนส์โซนี่นะครับก็เป็นเลนส์โซนี่ธรรมดาแต่ไม่ใช่เป็น Starvis นะครับแล้วก็รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวกล้องนะครับปรับมุมได้เกือบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับมุมด้านหน้าได้มุมด้านข้างก็ได้นะครับมีแบบการปรับมุมตรงนี้ได้หลายแบบนะครับเขาออกแบบมาค่อนข้างค่อนข้างใช้ค่อนข้างได้ติดตั้งได้หลายมุมนะครับแล้วก็ปรับมุมมองได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ๋ออันนี้คือกล้องของตัว ไอ ยี่สิบ นะครับ ถ้าสมมติท่านอยากรู้ว่าการติดตั้งในห้องโดยสารติดตั้งได้มุมไหนบ้างลองดูจากภาพนี้ครับ เราสามารถติดตั้งได้ประมาณ สี่ถึงห้า มุมได้แต่ละมุม จะเห็นคนขับ ในมุมมองที่ไม่เหมือนกันนะครับบางมุมจะเห็นหน้าชัดบางมุมเห็นภาพกว้างลองพิจารณาดูครับว่าท่านจะติดตั้งที่มุมไหนช่างเราสามารถติดตั้งได้ทุกมุมของคอนโซลได้เลย นะครับอันนี้คือเป็นตัว Mio ไอ ยี่สิบ นะครับ มีฐานแถมให้อีกหนึ่งอันนะครับเผื่อท่านต้องการติดหรือว่ามันเสียหายก็ติดได้อีกหนึ่งอันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นสายบันทึกขณะจอดและยังสามารถปรับเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ด้วยสำหรับท่านที่ใช้รถพวกรถบรรทุกใหญ่ๆนะครับจะเจอปัญหาว่ากล้องใช้แป๊บเดียวพังเพราะว่าไฟมันไม่รองรับ ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้ ช่วยในการกรองอีกทีหนึ่งแล้วก็ปรับไฟให้มันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ได้เลยนะครับและนอกจากปรับให้มันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้ตัวนี้ยังทำฟังก์ชันบันทึกขณะดับจอดรถได้ด้วยนะครับสำหรับการทำฟังก์ชันบันทึกขณะดับจอดรถมันจะมีการจับภาพขณะท่านดับรถอยู่สองแบบครับแบบแรก ถ้าท่านมีคนเดินผ่านหรือมี รถผ่านนะครับ moving sensor ก็จะทำงานนะครับทำให้การอัดภาพได้ตอนที่เราไม่อยู่ในรถนะครับและเหตุการณ์ที่สองถ้ามีการสั่นสะเทือนนะครับ ภาพของตัวนี้จะถูกอัดเข้าเป็นไฟล์ parking นะครับจะเห็นภาพว่าถ้าสมมติรถมีการสั่นสะเทือน G sensor จะทำงานนะครับแล้วก็อัดภาพตอนที่เราไม่อยู่ในรถได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีสองเหตุการณ์นี้นะครับก็จะไม่มีการบันทึกเป็นแค่โหมดของการ standby เฉยๆ นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับทั้งหมดนะครับเป็น อุปกรณ์นะครับสำหรับการติดกล้องหน้าและกล้องในคนขับ นะครับของ Mio แปดสี่แปด พร้อมกับ ไอ ยี่สิบ นะครับถ้าท่านไหนเจอปัญหาว่า คนขับมีพฤติกรรมแปลกๆอยากจะมีการบันทึกภาพไว้นะครับแต่ไม่อยากจะลงทุนสูงไม่อยากจะติดเป็นกล้อง เอ็ม วี ดี อาร์ นะครับเอาเป็นแบบระบบง่ายๆนะครับเป็นกล้องหน้าด้วยกล้องในรถด้วยรับประกันถึงสามปีมีเตือนกล้องตำรวจด้วยนะครับกล้อง Mio น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดของ Mio แปดสี่แปด พร้อม ไอ ยี่สิบ ครับเป็นกล้องหน้าและก็กล้องดูคนขับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ